สวัสดีครับ วันนี้ช่อง ไทยแลนด์ JP ทัวร์จะมาขัดทองเหลืองนะครับ ทองเหลืองเก่าแบบนี้ครับ ที่มัน ดำแล้วครับเราจะขัดให้มันมาใสเหลืองๆเหมือนเดิมนะครับ โดยใช้มะขามเปียก ขี้เถ้าแล้วก็ นี่ครับกาบมะพร้าว เดี๋ยวลองดูครับ เพราะว่ามันเป็นแบบ ภูมิปัญญาชาวบ้านของคนสมัยก่อน ผมเคยเห็นยายผมขัดอยู่ตอนสมัยเด็กๆเริ่มแรกครับ เดี๋ยวเราเอานี่ครับไปจุ่มน้ำ ครับ ลองมาดูกันนะครับ เราก็มะขามเปียกนะครับ ไปคลุกเคล้า ให้มันเป็น แบบ จะไปไว้ที่เพื่อที่จะเหมือนไปแกงนะครับนี่ทำให้เละๆอย่างนี้เลย แล้วก็มาถูครับ นี่ครับ ถูครับ เรามีตัวช่วยนะครับ ขี้เถ้า เทลงไปเลยครับ ฐานไม่เอา เทไปครับ โอเทไปเสร็จนะครับ เราจะเติมน้ำหน่อยเนี่ย จากนั้นนะครับ อ๋ออันนี้ครับ เรานี่ครับ กาบมะพร้าว เข้าไปถูเลยครับ ครับ ลงไปครับ เราใช้ขี้เถ้ากาบมะพร้าว แล้วก็มะขามเปียกนะครับ แต่ ทองเหลืองนี้เขอะมากครับ เขอะแบบดำมากเลยอ่ะ ใช้การขัดที่แบบ ขัดไปนะครับ อันนี้ก็ขัดอันต่อไป ขี้เถ้าจะเป็นสากนะครับ ช่วยในการขัด สมัยก่อนผมก็เอ๊ะเขาทำอะไรยายผมใช้ขี้เถ้ากับ มะขามแล้วก็กาบมะพร้าว เอามาขัด ทองเหลืองเก่าๆที่แบบ ไม่ได้ใช้นานนะครับ เก็บไว้นาน ครับแล้วก็ขัดไปเลยครับ จะเละๆหน่อย นะครับ พอขัดเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราก็ทิ้งไว้สักครู่ครับ ครับ หลังจากที่เราทิ้งไว้ครับ นี่ เราใช้มะขามเปียกกับขี้เถ้าแล้วก็ กาบมะพร้าวนะครับทิ้งไว้ พอทิ้งไว้ฮะสักพักแล้ว หลังจากทิ้งไว้แล้วก็มาขัดอีกสักหน่อยหนึ่งครับ เดี๋ยวผมว่าอาจจะเงาขึ้นนะครับ จากที่เคยนี่นะครับนี่ครับนี่ครับ พอเห็นแล้วนะครับ พอเห็นความเงาขึ้นแล้วครับ พอเราขัดเข้าไปอีกหน่อยหนึ่ง คราวนี้พอเราขัดนะครับ เดี๋ยวเราใช้น้ำเดี๋ยวเราต้องใช้น้ำล้างครับ ครับเราก็ใช้น้ำล้างครับ น้ำล้างครับ พอเราล้างเสร็จนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่า เงาขึ้นเห็นได้ชัดเลยครับดูครับ ดูนี่ครับเมื่อกี้ยังดำอยู่เลยครับ นี่ก็เงาเป็นเงาขึ้นเยอะครับ บางทีอาจจะมีแบบสนิมบ้าง นี่ครับ เงาเลย นี่ครับเงาแล้ว ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง ไทยแลนด์ JP ทัวร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ